บริวารกฐินค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สำนักสงฆ์ธรรมชัยนะคะได้รับเมตตานะจากคุณแม่สุนี นะท่าน ท่านเป็นเจ้าภาพทำเนี่ยค่ะที่เรานั่งได้ร่มสบายแล้วก็ ทั้งหมดนี้นะคะพระอาจารย์สองออกแบบเอาโมทนากันดังๆหน่อย สา
สาธุ
ธุ สาธุสาธุทำให้ร่มเย็นนะคะเห็นไหมคะ ไม่มีที่ไหนจะทำได้อย่างนี้นะถ้าฝนตกก็มีรั่วเป็นบางที่เท่านั้นเองนะคะเรามาเดินจงกรมอะไรได้นะคะ ฝนฟ้าตกก็ไม่เป็นไรเขาเปิดเขาปิดได้นะคะ ใช้รีโมทเปิดปิดได้เป็นการออกแบบของพระอาจารย์ต๋องหรือพระอาจารย์ประพันธ์ท่านเจ้าวาดนะคะทำให้เราร่มรื่นร่มเย็นในวันนี้และแม่คุณแม่สุนีท่านเป็นเจ้าภาพให้หลายแสนบาททีเดียวนะคะอย่างที่ให้ท่านหลายท่านให้ท่านทั้งหลายโมทนาไปแล้วนะคะ วันนี้ขออนุโมทนาจากพระคุณเจ้าท่านก็มาจากสี่ทิศนะมากมายนะคะมาโมทนากับกฐินสำนักสงฆ์ธรรมชัยสิริมงคลหรือวัดสนามชัยของเราแล้วก็ โมทนากับญาติโยมทั้งสี่ทิศที่มาร่วมโมทนาขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มาร่วมโมทนากันวันนี้น่าชื่นใจนะคะ โมทนากับ อย่าลืมนะคะญาติโยมทั้งหลายวันนี้อะไรไม่สำคัญถ้าผ้าทิพย์ค่ะผ้าทิพย์ผ้าทิพย์หรือผ้ากฐินของเรานะคะอ่าบางคนบอกอยู่ตรงไหนหรือผ้าทิพย์อยู่ตรงไหนโน่นค่ะอยู่หน้าหน้าเอ่อหน้าศาลา คุณแม่ท่านกล้าหาญเนี่ยนะคะศาลาสวยๆตรงเนี้ยค่ะด้านหน้า แล้วก็จะทำบุญจะขอใบโมทนาไปตรงจุดนั้นได้เลยนะคะ อ่าสามารถขอใบอนุโมทนาไปลดภาษีได้นะคะ อ่าโมทนากับร้านรวงจากใจฟ้า ของท่านเจ้าคุณอลงกฎค่ะทำบุญตรงนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เข้ากฐินธรรมชัยทั้งหมดทำบุญได้บุญหลายต่อต้องไปที่ใจฟ้าค่ะ ได้บุญหลายต่อต้องต้องไปที่ใจฟ้านะคะเขาบอกอ่าซื้ออะไรอ่าซื้อผลิตภัณฑ์อะไรไปปุ๊บให้ติดต้นกฐินปั๊บทันทีนะคะสำเร็จเป็นบุญหลายต่อได้ของใช้ด้วยได้เงินทำบุญด้วยนะคะอ่าไปที่ใจฟ้านะคะเยอะแยะมีเยอะแยะปลาเล็กชอบที่สุดคือดอกเกลือ <laughs> นะคะเพราะได้ได้ประโยชน์ได้มากมายนะคะอ่าโมทนากับ สวัสดีค่ะโมทนากับทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีแต่ความปิติ อ่าพระคุณเจ้าตอนนี้กำลังพิจารณาอาหารนะคะแล้วก็วันนี้ลงทานมากมาย อ่าจากโรงทานเนี่ยเขาเขาเอาอาหารมาถวายพระส่วนหนึ่งเนี่ยดิฉันว่า เกือบจะไม่มีที่รับอ่ะที่รับอาหารที่เขาทำมานะคะดังนั้นก็เป็นที่น่าปิติแล้วก็คิดว่าทุกคนต้องอิ่มอร่อย อิ่มอร่อยกับโรงทานทั้งหลายนะคะแล้วก็ทุกๆโรงทานก็มาด้วยน้ำมือน้ำคำน้ำใจอย่างที่ป้าเล็กบอกนะคะ อาโมทนาขอต้อนรับทุกๆพุ่มบุญค่ะทุกๆพุ่มบุญนะคะที่มาในวันนี้แต่ละคนก็พยายามถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะเป็นที่ระลึกในชีวิตของเรา สำหรับวัดปฏิบัติของเรานะคะเมื่อพระคุณเจ้าพิจารณาอาหารแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะตามด้วยนักบวชก็จะมีแม่ชี มีอุบาสกอุบาสิกาชายหญิงนะคะ ค่ะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนะคะที่พักสงฆ์เกาะผาสุกซึ่งเป็นสาขาวัดสังฆทานอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะจะทอดในวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนนะคะ ก็ในสัปดาห์ต่อไปนะ ก็จะถวายกฐินในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาท่านใดจะร่วมโมทนาร่วมบุญกฐิน สามัคคีของเกาะผาสุกนะคะไปรับซองได้ที่บริเวณ กองอำนวยการหรือที่พี่สมใจอะค่ะนะคะเราร่วมกันไปจะเท่าไหร่จะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่มีสำคัญตรงที่ว่าได้ร่วมบุญกันนะคะไปเล็กเนี่ยไม่ปฏิเสธถ้าใครบางทีเราถือพุ่มของเราไปคนก็ช่วยปักเยอะแยะก็น่าชื่นใจนะคะแล้วเราก็ของใครเขาเอายื่นซองมาเราก็ช่วยค่ะช่วยจะช่วยมากช่วยน้อยตรงนั้นไม่ได้สำคัญแต่เรามีโอกาสได้ร่วมบุญกับเขาไปนะคะมากน้อยไม่เป็นปัญหาเพราะนั้นวันนี้ที่พระเล็กบอกแล้วว่าที่สำคัญคือผ้าทิพย์ ใครยังไม่มีผ้าทิพย์นะคะไปบูชาได้เลยบริเวณกองอำนวยการเช่นกันค่ะโมทนาสาธุนะคะ เมื่อไหร่ที่พระคุณเจ้าพิจารณาอาหารเสร็จแล้วเพราะตอนนี้พระคุณเจ้ามากมายท่านมามากมายจากทิศทั้งสี่นะคะเยอะแยะเลยน่าชื่นใจ ก็ จะต้องตามด้วยนักบวชก็ขอเรียนเชิญคุณแม่ชีไว้ก่อนนะคะแล้วก็นักบวชได้ธรรมะชายหญิงค่ะ ไปพิจารณาต่อที่โรงตักของสำนักสงฆ์ธรรมชัยนะคะ คุณแม่ชีที่มาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าโรงตักอยู่ตรงไหนแค่บอกเลยค่ะจากเนี่ยจากลานธรรมเนี่ยมองไปซ้ายมือมองไปซ้ายมือมองไปซ้ายมือเห็นอะไรเห็นศาลารวมใจที่ด้านล่างสวยงามมากนะคะจากศาลารวมใจก็จะเป็นที่ตักอาหารแหละค่ะนะคะเข้าไปที่นั่นนะ อ่า อาจจะได้พิจารณาต่อนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า นักบวช เราจะไม่อนุญาตให้ไปเดิน ให้ไปเดินทาง ทางโรงทานยกเว้นว่าเป็นเจ้าภาพ มีมีมีเอาที่ที่สนใจเอาไปเลยเอานี้เอาเอานี้ไปเลย อามีคนมารับซองไปแล้วนะคะ มีคนมารับซองของจันทบุรีไปแล้วแล้วถามว่ามีไหมมีค่ะขอผาจุกรับซองได้ตรงหน้าตรงด้านหน้าเลยนะคะเอาช่วยครูบาอาจารย์ท่านจันทบุรีค่ะ อาโมทนานะคะกับ กฐินสามัคคีในวันนี้ เราจะเห็นว่าเจ้าภาพสายหลักทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าสายนะคะสิ่งสำคัญก็คือรายชื่อทั้งหมดเนี่ยพ่อต๋อมท่านจำได้หมดเดี๋ยวคอยดูเวลาท่านอุปโลกนะคะน่าชื่นใจ ท่านจำให้ท่านจำหมดเลยนะคะทั้งหมดแล้วก็ พวกเราทุกคนก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพสมทบ เราเป็นเจ้าภาพทุกคนเพราะเรามีผ้าทิพย์นะคะอยู่ในมือเราอยู่ในครอบครัวของเราคนละผืนเราก็เป็นเจ้าภาพค่ะปัจจัยนั้นก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะสมทบได้ตามกำลังศรัทธา การทำบุญในพระพุทธศาสนาให้ทำแบบพอเพียง ทำตามกำลังของเรานะคะ มีมากให้มากมีพอดีให้พอดีมีน้อยให้น้อยแต่ว่าศรัทธาของเราเป็นหนึ่ง ศรัทธาของเราเป็นหนึ่งคือการเป็นผู้ให้เขาบอกผู้ให้ อ่า